หนุ่ย อำพลกับหลานสาวหนูสัญญาจะเป็นเด็กดีให้ลุงภูมิใจเผยโฉมหลานสาวคนสวยของหนุ่ย อำพลค่ะเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งในตำนานอย่างหนุ่ย อำพลนักร้องหนุ่มขวัญใจแฟนเพลงรุ่นใหญ่ล่าสุดนี้มีภาพที่พี่หนุ่ยกอดเด็กสาวพร้อมอวยพรวันเกิดทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างพากันสงสัยยกใหญ่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือใครเป็นลูกแท้ๆของเขาหรือไม่สรุปแล้วเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะหนุ่ย อำพลหรือว่าอำพลลำพูนนักร้องเจ้าของฉายาล็อกเกอร์มือขวาเป็นนักร้องนำของวงไมโครค่ะเจ้าตัวนั้นเกิดที่จังหวัดระยองเจ้าตัวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพระหว่างเรียนต้องการหารายได้จึงรวมกันกับเพื่อนๆไปรับจ้างร้องเพลงค่ะจนกระทั่ง 2527 เปียกโปสเตอร์เข้ามาพบจึงชักชวนให้ไปเป็นนักแสดงในสังกัดโฟร์สตาร์ตั้งแต่ตอนนั้นมาหนุ่ยเองก็เริ่มมีชื่อเสียงเรื่อยๆจนกลับไปจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งในปี 2529 ผลงานเพลงรวมถึงผลงานละครของพี่หนุ่ยเองก็มีมากมายหลายชิ้นค่ะสำหรับเจ้าตัวนั้นเคยสมรสกับมาชาวัฒนพานิชค่ะมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องกายนวพลลำพูนนั่นเองต่อมาก็หย่ากันกับสาวมาชาทั้งคู่ก็เหลือแค่สถานะความเป็นพ่อเป็นแม่ล่าสุดนี้ออกมาเผยภาพค่ะเป็นภาพที่กอดคอเด็กผู้หญิงพร้อมอวยพรวันเกิดสุขสันต์วันเกิดเป็นเด็กดีนะครับลูกทำให้ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือใครกันแน่เป็นลูกของพี่หนุ่ยหรือไม่สืบไปสืบมาจงทราบเลยค่ะว่าคนนี้เนี่ยเป็นหลานสาวของพี่หนุ่ยต่างหากล่ะค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ